สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่ สี่ มีพระนามเดิมว่าพระอาทิตยวงศ์ เป็นพระมหากษัตริย์ลำดับที่ สิบเอ็ด แห่งกรุงศรีอยุธยา พระองค์เป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระรามาธิบดีที่สอง ทรงดำรงตำแหน่งหน่อพุทธางกูร ซึ่งในทางกฎมนเทียนบานกล่าวว่าเป็นตำแหน่งสำหรับพระราชโอรสที่ประสูติจากพระอัครมเหสี และเป็นตำแหน่งพระราชโอรสขั้นสูงสุด ต่อมาได้รับแต่งตั้งเป็นพระมหาอุปราชไปครองเมืองพิษณุโลก จนกระทั่งสมเด็จพระรามาธิบดีที่สองเสด็จสวรรคต พระองค์จึงได้ขึ้นครองราชย์ในปีพ.ศ. สองพันเจ็ดสิบสอง ในด้านพระราชกรณียกิจพงศาวดารไทยไม่ได้มีบันทึกของพระองค์ไว้ อาจเป็นเพราะทรงครองราชย์ไม่นาน แต่ก็มีหลักฐานอื่นว่าพระองค์ทรงโปรดทำสงครามกับอาณาจักรล้านช้างและอาณาจักรหงสาวดี และในปีพ.ศ. สองพันเจ็ดสิบหก พระองค์ทรงประชวรพระไข้ทรพิษและเสด็จสวรรคต ขณะมีพระชนมายุ สี่สิบห้า พรรษา และครองราชย์ได้เพียง สี่ ปี